เนื้อสดๆครับ เอาไปทำอาหารอร่อยกัน ราคาถูกๆ สดๆ มาใหม่ เชิญเลือกซื้อเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เนื้อสดมากครับ มาดูครับ ผมกำลังจัดเรียงให้สวยงามกะทะนี้เนื้อซี่โครงเนื้อสันนอกก็สดใหม่ทุกวันครับ
เสียงเจ้าของร้านขายเนื้อเจ้าเก่าประกาศเชิญชวนลูกค้า ณถนนสายเก่าในชุมชนเล็กๆ ยามเช้า ร้านขายเนื้อสดตั้งอยู่สุดทางถนน ดูสะอาดแต่แฝงความเย็นชา เจ้าของร้านชื่อวิทยา ชายวัย 40 ใบหน้าฉลาดแต่แววตาแข็งกระด้าง เขายืนหั่นเนื้ออย่างชำนาญ ป้ายร้านเขียนว่า เนื้อคุณภาพ สดใหม่ การบริการหน้าร้านอย่างที่หลายคนรู้ว่า ขายตามใจฉัน ลูกค้าบางคนยืนรอ บางคนถูกเมินเฉย บรรยากาศเหมือนร้านธรรมดา แต่ความไม่ธรรมดากำลังก่อตัวขึ้น
อ้าว ยังไม่เสร็จเหรอครับ
คิวเยอะจังไม่ต้องยิ่งเลยล่ะ
ดูท่าทางจะไม่สนใจแล้วนะ
ไม่นาน เมย์หญิงสาววัย 25 ปี เธอเป็นพนักงานร้านซักรีดเสื้อผ้า เรียบๆเดินเข้ามาอย่างเกรงใจ เธอเดินเข้าขอซื้อเนื้อว่า
ขอซื้อเนื้อหมูชิ้นเล็กๆสัก50 บาท ไปต้มซุปให้แม่สักหน่อยได้ไหมคะ
น้ำเสียงเมย์สุภาพ แววตาอ่อนล้าแต่จริงใจ วิทยาเหลือบตามองตั้งแต่หัวจรดเท้าของเมย์ก่อนยิ้มเยาะ สายตารอยยิ้มที่ดูถูกชัดเจนกว่าคำพูดใดๆ วิทยาพูดเสียงแข็งๆขึ้นว่า
เงินแค่เนี้ย อย่ามาซื้อเนื้อแพงๆเลยนะหนู ไปร้านอื่นเถอะนะ
พูดจบ วิทยาเขาผลักถาดเนื้อหมูออกห่างจากมือเมย์ทันที และพูดซ้ำด้วยน้ำเสียงเหยียดอีกว่า
คนอย่างเธอกินของถูกๆก็พอไปซื้อร้านอื่นเถอะ
ลูกค้าอื่นได้ยินแต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร เมย์ยืนนิ่ง น้ำตาคลอแต่ไม่ตอบโต้ใดๆ เมย์พยายามอธิบายว่า
หนูขอซื้อได้ไหม เงินนี้มาจากน้ำพักน้ำแรงของหนูนะคะ ขอซื้อไม่ได้ขอฟรีนะลุง
เงินทุกบาทมาจากน้ำพักน้ำแรงที่สุจริตของเธอ ไม่ได้ขอของฟรี แค่ขอซื้อในสิทธิของลูกค้าที่มีเงินน้อย แต่วิทยากลับหัวเราะเบาๆอย่างดูแคลน เขาหันไปสนใจลูกค้าคนอื่น ราวกับเธอไม่มีตัวตน
วันนี้รับอะไรดีครับ ของสดใหม่เอากี่โลดี
สามเนื้อสามกระดูกค่ะ
ได้เลยครับ สดมากวันนี้จัดให้เลย
ขอบคุณค่ะ
วิทยายิ้มต้อนรับลูกค้าอีกคน เมย์เดินออกจากร้านพร้อมหัวใจที่แตกสลายทันที ตกช่วงบ่าย เต้ ชายวัย 35 คนงานก่อสร้างเดินเข้าร้านขายเนื้อหมูของวิทยา เสื้อเขาเปื้อนปูน เหงื่อท่วมตัว แต่สีหน้าเหนื่อยล้า
ขอซื้อเนื้อหมูครึ่งกิโลครับ ผมจะเอาไปทำกับข้าวให้ลูก
เขาขอซื้อเนื้อหมูเพียงครึ่งกิโล เอาไปทำกับข้าวให้ลูกๆกิน วิทยามองแล้วขมวดคิ้ว ความรังเกียจฉายชัดในสายตาทันที วิทยาหยิบกระดูกโยนใส่ถาดเสียงดัง และพูดเสียงดังให้คนอื่นได้ยินอีกว่า
คนงานอย่างนายเอาแค่นี้ก็พอไม่ต้องกินเนื้อของดีๆหรอก <laughs>
เสียงหัวเราะเบาๆ ดังจากมุมร้าน เต้หน้าแดงด้วยความอับอาย แต่ก้มหน้ารับกระดูกไป ศักดิ์ศรีถูกเหยียบย่ำโดยไม่เหลือชิ้นดี เต้ได้ออกจากร้านไปช้าๆ ภาพหลังค่อมลง ราวกับแบกโลกทั้งใบ เสียงวิทยาพูดลอยตามหลังว่า
ดี รู้ฐานะตัวเองดี
ลูกค้าบางคนเริ่มรู้สึกอึดอัด แต่ความเงียบยังคงชนะความถูกต้อง ร้านเนื้อหมูสดยังเปิดต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตกเย็นวันเดียวกัน รถหรูสีดำจอดหน้าร้าน มีชายวัย 50 ชื่อคุณธนา นักธุรกิจใหญ่ในพื้นที่ ก้าวลงมา เสื้อผ้าดี นาฬิการาคาแพง แววตาน่าเกรงขาม วิทยารีบวางมีด โค้งศีรษะทันที ท่าทีเปลี่ยนราวกับคนละคน
รับอะไรดีครับวันนี้คุณธนา สดใหม่เลยครับ ผมมีเนื้อเกรดดีๆมาให้ลองสนใจไหมครับคุณ เอากี่โลครับ
วิทยาพูดด้วยน้ำเสียงนอบน้อม เสนอเนื้อเกรดพรีเมียมทุกชนิดอย่างภาคภูมิใจ ถึงขั้นบอกว่าจะนำไปส่งถึงบ้าน โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ คุณธนายิ้มบางๆ อย่างพอใจ ลูกค้าในร้านมองภาพตรงหน้าด้วยความรู้สึกหลากหลาย เมย์และเต้ยืนมองเหตุการณ์นี้จากอีกฝั่งถนน ภาพเมื่อเช้าย้อนกลับมาในใจทันที ความแตกต่างของการปฏิบัติชัดเจนเกินปฏิเสธ
คุณดูสิเขาเลือกปฏิบัติกับคนหาข้าวกินค่ำแบบเรา
ใช่ค่ะ พวกเราก็ใช้เงินซื้อนะ ไม่ได้มาขอสักหน่อย
ต่อไปผมจะเลิกอุดหนุนแล้วร้านนี้
ใช่ใช่
ไม่มีคำด่า ไม่มีการตะโกน แต่ความเจ็บปวดกลับรุนแรงยิ่งกว่า คืนนั้น วิทยานับเงินด้วยรอยยิ้มพอใจ เขาเชื่อว่าตนฉลาดเลือกคนซื้อ
ขายของให้คนรวยๆ นี่มันได้เงินในจริงๆเว้ย
ไม่รู้เลยว่าความลำเอียงกำลังสะสมเป็นเงามืดในใจเขาเอง เสียงหัวเราะเบาๆ ดังก้องในร้าน เหมือนเสียงเตือนที่เขาไม่ยอมฟัง เมย์กลับถึงบ้าน เห็นแม่ไอหนักอยู่บนเตียง เธอกุมมือแม่แน่น น้ำตาไหลเงียบๆ คำดูถูกยังดังก้องในหัว แต่เธอสาบานกับตัวเองว่าจะไม่ยอมให้ใครเหยียบย่ำอีก ความอ่อนแอกำลังแปลเปลี่ยนเป็นพลัง
สักวันฉันต้องมีชีวิตที่ดีกว่านี้ให้ได้
เต้สั้นกินข้าวกับลูกๆ ในบ้านเช่าเล็กๆ ลูกถามว่า
พ่อไม่ได้ซื้อเนื้อมาเหรอคะทำไมมีแค่กระดูกล่ะ
อร่อยจังเลยนะ
อร่อยมากเลยค่ะพ่อ
กินเยอะๆนะลูก
เต้ฝืนยิ้ม ตอบเพียงว่า ไม่เป็นไรลูกกินไปก่อนนะ ความเจ็บปวดของผู้ใหญ่กลายเป็นบาดแผลที่เด็กไม่เข้าใจ สายตาเต้แน่วแน่ขึ้นอย่างเงียบงัน
ร้านตาวิทย์เขาขายหมูไม่สดให้ชาวบ้านนะ
จริงเหรอ ไม่น่า
ฉันไม่แน่ใจเรื่องนี้เลยนะ ใช่ดูแปลกๆไปหน่อย
จริงด้วยต้องถามคนอื่นหน่อย
งั้นรอดูต่อไปก่อน
ข่าวลือเรื่องร้านเนื้อเริ่มแพร่ในชุมชน บางคนเล่าด้วยความโกรธ บางคนเล่าด้วยความกลัว แต่ยังไม่มีใครกล้าเผชิญหน้า อำนาจเงินยังคงปิดปากผู้คน ความอยุติธรรมดำรงอยู่ในความเงียบ วิทยายืนมองกระจก เห็นเพียงภาพความสำเร็จของตนเอง เขาไม่เห็นเงาของความอยุติธรรมที่อยู่ข้างหลังเลย คำว่าศักดิ์ศรีมนุษย์ไม่เคยอยู่ในหัวของเขา เพียงแค่คำว่า ใครมีอำนาจคนนั้นมีค่า เม็ดแห่งกรรมถูกหว่านลงแล้วในใจวิทยา ภาพตัดสลับระหว่างเม เต้ และวิทยา สามชีวิตในสังคมเดียวกัน แต่หัวใจไม่เท่ากัน เต้และเมยืนคุยกันเกี่ยวกับร้านเนื้อ และตั้งใจว่าจะสอนบทเรียนให้ชายขายเนื้อคนนี้ให้ได้